เป็นทนได้บ่
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ
ลุกสุดลุกสุดลุกสุด
ป้าดนี่ที่ได้ฟังครับ
อยากให้เล่น
อาจารย์นักดนตรี นะครับ check sound ร้องเพลงเองเลยนะครับ
คนลุกเลยได้ยืนอยู่เนี่ยนะครับคนลุกเลยได้เนี่ย
เสียงเสียงเสียงต้องเป็นเสียงแมน เสียงต้องเป็นเสียงแมน
ได้บ่เนาะไปได้บ่ ละพี่ยังจนชายคนไทย ถามคนเด้อหัวใจ ถ้าทนได้กับอายบ่ ละมีเพียงใจให้ขึ้นต่อแต่ความจนมันอยู่ไกล เธอทนได้ บ่ละนาง ละหนทางหัก อุปสรรคยังอยู่ข้าง คือความทุกข์หนาอุกใจ ถ้าพี่ไว้บ่รอคำ ผู้กำกา พลาหน่อย ละขันเธอคอยเธอท่า มีพวกนายบ่วัน สิสู้เพื่อฝัน คอยละเจ้า เออ เพียงเธอว่า ว่าสิรอ ขอฟังคำ โอ้ ในแฟน อาย ปัจเจ้ายาวตอนรับกันอาจารย์บอลยอดไป
งานเข่างานเข่า จากมือแซกโซโฟน
ขอถามเจ้าเรื่องฮักเขาเปิดเผยความใน อยากถามหัวใจ ว่าอายจนเจ้าทนได้บ่ คืออุปสรรค ของความฮักที่ต้องให้รอ หลายคราวกลัวท้อเจ้าจะรอที่ได้ไหมนางทุกทุกอย่างบนเส้นทางของจนวุ่นวาย ถ้าทนได้ไหมถามหัวใจตัวเองไม่นอ หากยินจากปากเธอที่รักคำเดียวว่ารอ พี่คงบ่ท้อ หากเจ้ารอจะขอสู้เพื่อนางทางเดินฟางมีคนหนังอยากทางที่เห็นอายบนสูงขึ้นก็ต่ำลงไหลห้อยคงและพอบอนทางไกลแรงใจฉันนั้นเธอคือฟ้าบันดาลดิน ยุ่งหรือยิงถึงต้องพอ สิไลทั้งมันเจ้ารับไว้สิขุดไม่คนต่อ เจ้าบ่ท้อพี่กับบ่ยอมถอย มีเธอคอยเคียงฝันเมื่อยก็ทนหายจิต เสียงคำมิว่าเฮาจนเจ้าทนได้บ่ รับได้บ่นอคำคนเบาแฟนเจ้าไปตาม ขันเอาว่าพร้อมไอ้สิยอมลำบากขาดทำ เหนื่อยกายจะทำสุขประจำอยู่ที่หัวใจรักของอายอยากอยู่ในหัวใจก็ทนได้หรือบ่ขันมันเจ้าบ่ท้อสิยอมสู้ทุกทาง ทำเจ้าบางทนได้บ่ความทุกข์สุขอยู่ในหัวใจ เจ้ารับไว้ ที่ใช่พร้อมเออ อุ้ยเสียงดีขนาด เครื่องเสียงไหมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเนี่ยนะครับที่มีเครื่องเสียงดีๆให้พวกเราใช้
ขอบคุณแบบเสียงแม่นบริวัน
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ให้ให้ผมท่าน
ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม
เฮ้ย สุดยอดดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ครับ
ขอบคุณขอบคุณแบบบอสจูเนี่ย
ขอบคุณแบบบอสโจ
เดี๋ยวผมไปเบิ่ง YouTube กันครับเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยครับความสามารถครับ มือแซกนะนี่
เอามันเสียงดีก็เอาไว้แล้วเนาะพ่อ
มือแซก
เอาไว้ครับ เสียงดีไม่ดีก็เอาไว้น้ำแล้วเนาะครับ
มือแซกสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยครับนี่
เสียงแม่
เสียง
ปานพระเอกหมอลำ
พระเอกยักษ์ไข่ละผมว่างั้นนี่
เพลงคอยใครวัดเด่น นี่อาจารย์นักดนตรีนะเนี่ยอ่า
สุดยอดอีหลี
การันตีแล้วกันนี่คืออาจารย์นักดนตรีครับอ่า
ที่มันคอมเมนต์ว่าพระเอกห้ามป่วยนะครับ
อ่า
ว่าสั้นเนี่ยเสียบ
มาโซเฟียเรา
แมนเสียงพี่แมนกับเสียงพี่ไพ่แม่ง
เรียกว่าแมน
มาแล้ว
ฝรั่ง
ขณะนี้แฟนๆพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับเดินทางมาถึงแล้วครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยเด้อครับอีกไม่นานเกินรอกับการแสดงของพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับใกล้จะถึงเวลาทำการแสดงกันแล้วครับเพราะฉะนั้นแฟนๆพี่น้องคืนนี้ไม่ควรพลาดครับกราบขอบคุณอย่างสูงยิ่งขอบคุณทาง
ฝรั่ง
เสียงดีนะมือเนาะ
เจ้าของสถานที่ครับขอบคุณทางทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ครับขอบคุณทุกๆท่านด้วยครับที่ให้ความเมตตาให้ความอุปการะนำทีมงานมาสร้างสรรค์บรรยากาศความสุขความสนุกสนานให้กับแฟนๆสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีครับขอบคุณทีมงาน
เก็บเสียงไหม มื่อนี้มีเวลามีเสียงแบบ จานมอดขอได้ครับมื่อนี้ จานมอดขอได้ครับมื่อนี้แล้วอ่ะ มือเขาไม่ได้เช็คเสียง
เจ โอ ทู เจ โอ วัน เนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับอ่ายังไงก็คืนนี้อยู่กันยาวๆอาจารย์พร้อมยังครับส่งเพลงน้องด้วย ใจบออาจารย์มอดใจปาเมียมาเลย ตอนนี้ทางเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับกำลัง sound check กับศิลปินหลายๆศิลปินครับวันนี้ออกมารอแฟนๆครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยครับอย่าโอเอลังเลใจครับหลังจากจับจ่ายในตลาดเรียบร้อยหาความสุขใส่ใจกำไรใส่ชีวิตครับค่ำคืนนี้หลากหลายศิลปินที่เราจะหยิบยื่นให้กับแฟนๆทางด้านเสียงเพลงเสียงดนตรีครับค่ำคืนนี้มาสนุกกับพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับคืนนี้เป็นคืนที่ห้าครับเดินทางมาสร้างสรรค์บรรยากาศความสนุกสนานอาจารย์ครับพร้อมแล้วมาเลยครับวันนี้นะฝากกับทุกๆศิลปินด้วยนะครับความสนุกสนานบนเวทีแห่งนี้
ถ้ายังบ่โสดอย่ามา มาเด้อพี่เฮ็ดบาปบ่ลงอีหลี หาเมียมาเลยจะคงแต่แบบสบายกะบ่ละนอนออายถ้าอายมีใจ ให้อายป่าเมียมา โศกที่หัวใจอาหารหรือเมียอยู่ห่างอายก็ไปหาเดาผู้บ่าวเมียบ่เอาเด้อหากทางที่นอกใจเมียเจ้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรม คนที่ว่าบอกเห็นทาง หล่อสำใจน้องก็บ่เอาน้องบ่ต้องมาบอก มีสัญญาให้สู้ผัวเขาเมียอายสิว่าบ่เอาผัวใคร เอาใจตารักอายไป นะผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาได้ เอ้ย ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจบ้าใจบ้าลำลำรอรอน้องละว่ามันชายอย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีปาเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้อเอ้ยเฝ้าไปป่าเมีย ป่าเมียมาลาป่าเมียมาไล่อายใจบ้าใจบ้าจับจับรอรอน้องแล้วว่ามันเชยอย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปป่าเมียมา พี่จ่าอย่าหาทำจัง พี่จ่าอย่าหาทำจังสี ฮักอีหลีบ่มีคนเว้าว่า แค่ป่าเมียมาก็ยินดีของอายใจ แม่นบ่นออยากเห็นบ่ละคำขอเอาไว้ อายมีใจให้ทำตาม ป่าเมียไม่บ่นอ เฝ้าป่า เมียมาโลดเด้ออาย
สาวน้อยวัยสิบสาม
ขอบคุณค่ะ
อ่า